เปิดกรุอย่าเรียกว่าเปิดกรุเขาเรียกว่าพรีวิวหนังสือเรียนแล้วก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ที่เราจะได้เรียนกันในชั้นม.3 ใช่เลยค่ะทุกคนตอนนี้กับช่อง Peanut.pn อีกแล้วเรากลับมาแล้วจ้ะทุกคนคือแต่ที่เราห่างหายไป 1 ปีเต็มๆนะคะปล่อยช่องบูดมานานก็วันนี้เรากลับมาแล้วนะคะ ทุกคนเรารู้ทุกคนคิดถึงเราทำเสียงคิดถึงนะคะ ทุกคนก็วันนี้เรากลับมาพร้อมกับคลิปที่เราจะ เปิดกรุอย่าเรียกว่าเปิดกรุเขาเรียกว่าพรีวิวหนังสือเรียนแล้วก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ที่เราจะได้เรียนกันในชั้นม.3 <gasps> นี่กำลังจะขึ้นม.3 แล้วงงมาก แต่ขอบอกก่อนอย่างแรกนะคะคือเราอยู่โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์นะคะ เป็นโรงเรียน ดังๆในจังหวัดราชบุรีนะคะ ทุกคนอย่าให้เสียเวลาไปเริ่มกันเลยจ้า เรามาดูสิ่งของที่จะอยู่ในกระเป๋าที่จะได้มาจากโรงเรียนก่อนนะคะ ก็จะมีสมุดปกแข็งสองสมุดปกอ่อน สมุดรายงานปากกาแดงปากกาน้ำเงินยางลบ ดินสอไม้ถุงดินสอแบบซิปไม้บรรทัด ก็จะเป็นของแบบจุกจิกจุกจิกรวมในราคา 210 บาทนะคะทุกคน เรามาเริ่มจากนี้ดีกว่าถุงดินสอซิปและอุปกรณ์ต่างๆโลโก้ไม่ใช่โลโก้โรงเรียนไม่ใช่โลโก้โรงเรียนค่ะ เป็นนี่นะคะ เป็นลายโรงเรียน เป็นตราโรงเรียนหนึ่ง ความสวยมาก ก็คือ ให้ชื่อเป็นราชบริการนุเคราะห์ School เป็นภาษาอังกฤษถือว่าเก๋ และข้างในนะคะก็จะมีปากกาแดงปากกาน้ำเงิน แล้วก็ยางลบสองก้อนนะคะ แล้วก็มีไม้บรรทัด แล้วก็มีดินสอสองแท่งก็คือเก๋คุ้มอยู่210 บาท นะคะทุกคนไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่เราจะได้นะคะ คือสมุดปกอ่อนกับสมุดปกแข็งนะคะ ทุกคนนี่ก็คือ นี่นี่นี่ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะทุกคนนี่คือสมุดปกอ่อนกับสมุดปกแข็งด้วยค่ะ ก็ตามที่บอกมาเนี่ยค่ะบอกว่าจะมีสมุดปกแข็งอ่ะสองเล่ม แล้วก็สมุดปกอ่อนแปดเล่ม นับกันค่ะว่าจริงไหม หนึ่งสองสมุดปกอ่อนหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ใช่ค่ะทุกคนมันเป็นเรื่องจริงเขาให้มาครบนะคะทุกคนไม่ขาดตกบกพร่องใด ๆ นะคะ มาดูสมุดนี้เป็นลายเดิมอยู่นะคะ แต่จะสิว่ามีอะไรอย่างที่เปลี่ยนเป็นลายใหม่ด้วยนะคะ ทุกคน นี่ก็สมุดยังเป็นลายเดิมอยู่ที่เราใช้กันตั้งแต่รุ่นบุกเบิกนะคะ ทุกคนก็เก๋ดีนะคะ ทุกคนอ่ะแกต่อไปก็คือกระดาษรายงาน แต่ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะมันนี่คือ กระดาษรายงานแบบความเก๋มินิมอลไหมแม่มินิมอลเวอร์งงมากคือนี่มินิมอลแบบ จริงๆที่เห็นเป็นขีดๆนี่ก็คือเป็นตาโรงเรียนไม่ใช่เป็นตาโรงเรียน เรียกว่าตาโรงเรียนอีกแล้วอ้ายนั่นก็คือเป็นชื่อโรงเรียนนะคะทุกคนเห็นไหมนิ้วก็นิ้วเหมือนแง่งหิ่งเลยงง นิ้วเหมือนแง่งหิ่งเลยงง นี่เก๋มากทุกคน คือแบบ คนออกแบบคือต้องเก๋มาก ชอบมาก เราเขียนว่า โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์หรือราชบริการนุเคราะห์ School นะคะทุกคน ก็นะคะทุกคนเป็นราชบริการนุเคราะห์ School นะคะ ก็มีเว็บไซต์โรงเรียนอยู่นะคะทุกคน ถือว่าเก๋ถือว่าดีเลยเราชอบมากเลยอะคือส่วนตัวนี้คือชอบอะไรที่มันดูมินิมอลเก๋ๆอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ดีมากเราชอบมากเลยนะคะ อ่ะตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่หมวดหนังสือเรียน ซึ่งตื่นเต้นมากเอาจริงว่านี่ก็คือแบบรู้สึกว่าไม่ได้แตะหนังสือเรียนตั้งแต่ปิดเทอมมานะ ไม่ได้แตะเลย ไม่ได้แตะแบบแตะเลยเลยบางส่วนก็คือเอาไปขายแล้วนะคะทุกคนครูทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากบอกว่า บางอันหนูเอาไปขายแล้วนะคะ ก็ <laughs> เริ่มหนังสือเรียนกันเลยดีกว่า หนังสือเรียนอันแรกก็เป็นสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ นี่แกเก๋มากดู feel แบบ citizen citizen นั่นมันคนปะก็เป็นแบบเป็นซีดีใดๆดูแกดูแบบดูเก๋ดูแพงมากคือดูสิมีความเป็นเมืองอุ๊ยมีความเป็นแสงแสงลอดผ่านด้วยเก๋มากนะคะเผื่อใครอยากเห็นรูปเต็มๆนะคะก็คือนี่เองนี่นะคะ ทุกคน และข้างหลังก็จะเป็นคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานปกติที่เขาเซ็นกันนะคะทุกคน อ่ะแล้วต่ออันที่สองก็จะเป็นอันใหญ่ๆหน่อย แต่บอกว่า texture ดีมาก texture คือดีมากแกคือแบบ แกสังเกตดิมันเป็น texture แบบ ด้านๆเก๋ๆได้เหมือนอะไรนะ อ่ะรู้นะรู้นะแม่คือ texture มันดีมากแกมันแบบมันด้านแล้วมันโอเคเลยอ่ะนี่มีน้องแมวด้วยดูน้องแมวว่าดี นะคะ คือมันใหญ่มากทุกคนดู ถ้าเทียบมือแบบมือไม่กลางก็ประมาณนี้แต่ถ้ามือกลางก็ เต็มมือพอดีเลย แล้วแบบนี้เป็นคนมือใหญ่ด้วยไง กระเทยร่างยักษ์หนึ่งเทยร่างยักษ์หนึ่งก็คือมันเก๋มากทุกคนดูดิมันแบบความสวยนะ ข้างหลังจะเป็นแบบปกตินะคะ จะเป็นสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการนะคะทุกคนก็ปกตินะคะหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เต็มๆก็นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ คณิตศาสตร์ เราเชื่อว่า ในเมื่อมีคำว่าคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ดูออกค่ะ ถ้ามีเล่มสองมาแน่ๆก็มีทุกปีนะคะ ก็นี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เก๋มาก ความแบบนักมายากลแบบ feel หมวกเนตรนารีไปเนี่ยแม่ คือสวยมาก แต่ก็ใหญ่อยู่ดี แต่ก็ใครเห็นหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เต็มๆนะคะ นี่ก็นี่จ้า ไปเราไปลุยกันต่อเลยกับเล่มต่อก็จะเป็นสุขศึกษา ความเลิศความผลไม้แตงโมแตงโมแตงโมใดๆ ก็คือเก๋มากทุกคนดูก็คือเราแบบ melon watermelon banana and
กล้วยหรือพีชกล้วยหรือพีชวะอีกก็เป็นกล้วย อ่ะอีกก็เป็นพีชหรือเป็นกล้วยดีวะ
หรือว่าเป็นพีชเพิ่มความสวยความปังกับโรงเรียนของเราค่ะ แล้วก็จะเป็นองุ่นแล้วก็จะมี cherry bomb cherry bomb แล้วก็มีฮะ แล้วก็มีมะพร้าวนะคะทุกคนมะพร้าวหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็พูดผิดอะไรกันก็ด่าได้แต่อย่าแรงมาก นะคะกระเทยปลอดภัยแล้วมันก็ต่อกันเลยกับที่หนังสือเรียนประวัติศาสตร์เฮ้ยเก๋มากก็แบบมีความเป็นประวัติศาสตร์ใดๆก็มีความเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแผนที่โลกแผนที่โลก แล้วก็มีเรือสำเภาหนึ่งแล้วก็มีสองท่านนี้นะคะซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ของเรานะคะก็ท่านนี้จะมีอีก3ท่านเป็นภาพขาวดำซึ่งถามว่านี่รู้ไหมใครไม่รู้ค่ะ <laughs> ก็บอกแล้วตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียนคิดมากแก นี่นะคะทุกคนก็เก๋มากเลยข้างหลังก็จะเป็นคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปกตินะคะทุกคนต่อเลยเป็นที่ หนังสือเรียนวรรณคดีและวรรณกรรมเก๋เด้อมีความเป็นช้างสามเสียนกับ พระอินทร์หรือพระนารายณ์ พระอินทร์หรือพระนารายณ์ น่าจะพระอินทร์นะคะนี่คือพระอินทร์นะคะ เป็นพระอินทร์ความเก๋นะคะก็คือ อยู่บนช้างสามเสียนก็คือดีมาก คือชอบ texture มากคือชอบความ texture เป็นเงาๆแต่ถ้าอยู่กับเรามันจะไม่เงาแล้วมันก็จะแบบด้านๆนิดนึง ตามสภาพคนใช้นะคะ ขอกลับมาคัดนิดนึงกระเทยลืมบอกว่าใครอยากเห็นหนังสือเรียนที่แบบชัดเจนชัดเจนทั้งหมดก็นะคะก็นี่เลย นะคะตามทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ ปิ๊งปองก็นี่เลยนะคะเป็นหนังสือเรียนที่เรารีวิวผ่านมาทั้งหมดแต่ก็ เอ๊ะ ลืมใจค่ะ แล้วก็ต่อกันเลยที่ หนังสือเรียนดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ทุกคนก็คือเก๋มากก็คือความสวยแต่คือจริงๆอันเนี้ยเราใช้หน้าปกเดิมมาประมาณ3ปีแล้วตั้งแต่เราอยู่ม.1 คือใช้หน้าปกนี้แต่แค่เปลี่ยนสีกรอบๆไปนะคะแต่ก็คือยังเก๋อยู่ดี ซึ่งข้างในจริงๆข้างในจากรีวิวกระดาษข้างในมากกระดาษข้างในมันบางมากเลยอยากจะบอกให้ถ้าคลิปนี้ถึงกระทรวงศึกษาธิการก็จะบอกว่าช่วยทำกระดาษให้มันหนากว่านี้ได้ไหมคะคือนี่เป็นคนรุนแรงแล้วก็คือเปิดทีก็คือเกือบขาดนะคะทุกคนต่อค่ะ แล้วก็มาถึงหนังสือที่เล่มโปรดฉันแล้วนะคะตอนเห็นครั้งแรกคือว้าวเลยแล้วก็ชอบใน texture มากคือหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะซึ่งฉันชอบมาก texture คือมันด้านแบบด้านที่ไม่ค่อยสะท้อนแสงแก get ปะคือมันด้านดีเลยอะ คือชอบมากแล้วคือที่ชอบไปอย่างหนึ่งคือแบบ กระดาษข้างในมันเป็นกระดาษดีอะมันเป็นกระดาษแบบแต่ก็บางนะแต่ก็โอเคคือมันดีเลยกระดาษมันหนามันไม่ได้สากเหมือนกับ ปกตินะคะทุกคนแล้วเราก็มาต่อกันเลยที่นี่นะคะ ทัศนศิลป์นะคะทุกคน คือจริงๆก็ใช้ปกทัศนศิลป์กับดนตรีเนี่ยเราใช้ปกซ้ำเดิมมา3ปีแล้วแต่ก็มันก็ไม่เปลี่ยนเนาะแต่ก็มันจะเปลี่ยนแค่สีตรงนี้แล้วก็เลขตรงนี้นะคะเป็นแล้วก็จะเปลี่ยนแค่สีตรงนี้แล้วก็เลขตรงนี้นะคะทุกคนก็เก๋เหมือนเดิมแต่กระดาษข้างในก็ยังคงมีความเป็นกระดาษบางๆอยู่แต่หุ้ยแต่มันเรียบมากเลยทุกคนดูดี อ่ะจริงปะ จำ texture นี้เอาไว้ หลังจากเรียนจบมันจะไม่เป็นอย่างนี้ จริงๆ อ่ะใกล้จะหมดแล้วนี่ก็คือ หนังสือเรียนหลักภาษาไทยนะคะทุกคนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยมันให้ความแพงอ่ะถ้าตัดตรงนี้ออกรู้สึกมันมีความแพงแบบเข้าใจคำว่าสีแบบสีกรมท่ากับความทองปะว่ามันตัดกันแล้วมันดูแพงแกมันเก๋ ก็คือใช้ไปก็เพลินไปแต่กระดาษข้างในก็ยังคงให้ความเป็นแบบ นี่อยู่ บางๆแกฉันไม่ชอบเลยอ่ะ เป็นกระเทยแรงเยอะแล้วแบบฉีกดีก็เกือบขาดอ่ะ ไม่ได้ฉีกสิเขาเรียกว่าเปิดกระเทยแรงเยอะเนาะ ก็ถือว่าเก๋เราชอบหน้าปกอันนี้มากแล้วคือแบบมันดีมากแต่ texture ก็ยังคงให้ความมันเงาอยู่แต่เรามาเป็นที่2อันท้ายนะนั่นก็คือ วารสารโรงเรียนจ้าแต่โรงเรียนเราอ่ะไม่ได้ใช้วารสารนะคะเขาเรียกว่าราชบริการสารก็คือเก๋มากหรือแปลว่าราชบริการวารสารปะคิดมากแกนะคะทุกคนคือมันเก๋มากก็คือข้างในก็จะเป็นแบบ มีรูปคุณครูและนักเรียนทุกคนที่ทำความดีไว้ซึ่งถามว่ามีฉันไหม ทุกคนจะตอบว่าไม่มีความจริงมันมีค่ะเป็นแบบตัวประกอบหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าเราอยู่ในหมวดไหนนะคะ เปิดหาแป๊บอีดอก เจอแล้วทุกคนนี่อยู่นี่ เราเป็นตัวประกอบคือตอนนั้นเราไปนั่งดูเพื่อนๆพี่ๆเขาแข่งเต้นกันไปแข่งเต้น cover นะคะก็คือเป็นแบบนี้ เล็กมากเลยไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมคือมันจะเป็นแบบกระเทยแก๊งกระเทยนั่งอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยอันนี้คือดิฉันเองเสื้อเทานะคะหมายถึงไอ้นี่เทานะคะก็คือกางเกงไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะเสื้อคลุมเทาที่ถอดออกมานะคะนี่เทามากกับกระเป๋าความสวยนะคะทุกคนนี่คือรุ่นพี่ต่างๆหล่อมากคือดีมากนะคะนี่คือเพื่อนฉันนะคะเพื่อนสาวๆใดๆ ก็คือมีฉันอยู่แค่นี้นะคะเข้าค่ายอินลิแคมอะไรเขาไม่เอามานะคะเพราะอยู่ตั้งแต่ม.1 แล้วนะคะก็ความสวยเด้อ คือดีมากนะคะทุกคนแล้ววันนี้ก็จบกันแล้วนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนติดตามเราไปเรื่อยๆก็ สัญญาว่าจะทำคลิปเรื่อยๆนะคะถ้าเราเรียนออนไลน์ก็จะเป็น vlog เรียนออนไลน์1วันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ไม่ spoil คลิปหน้าดีกว่าเจอกันนะคะ